กลับมาอยู่กันกับ EP เอ้ย ไม่ Minecraft EP 58 นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มข้าวต่อเหมือนเดิม ซึ่ง EP 57 คลิปมันก็ตัดไปอีกแล้ว ผมอัดต่ออีกประมาณ 2 นาที ซึ่งผมก็แค่ไปเตรียมของอะไรแค่นั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันโดยการวาง shulker box พวกนี้ก่อน อันนี้เป็นถังน้ำใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราขุดหลุมเลยก็ได้ แล้วก็เอาถังน้ำมาเยอะๆ โอ้ ว้าว แล้วก็ แบบนี้มันดูไม่ค่อยดี สักเท่าไหร่ แต่ช่างมันไหม ไม่ เดี๋ยวผมอุดดีกว่า โอเค แล้วก็ต่อไปเอาบริเวณตรงนี้ โอ้ ก็ต่อไปอีก เอาบริเวณตรงนี้แล้วกัน ได้ ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายก็เอาตรงนี้ขอบสุดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง ผมขอใช้น้ำราดแล้วกัน ใช้น้ำราดมันค่อนข้างที่จะไวกว่านะคุณ